สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของการประชุมนะคะ เลขากฤษฎีกาในการยืนยัน การประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ค่ะ ก็มีความเห็นออกมานะคะว่าไม่ได้เห็นแย้งหรือว่าเห็นต่าง เป็นเพียงข้อสังเกตที่สามารถนำไปปรับแก้เพิ่มเติมในกฤษฎีกาได้เท่านั้นเองค่ะ โดยทางด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะ นายปกรณ์นิลประพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ได้มีการชี้แจงในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ว่าร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex นั้นเนี่ย ทางกฤษฎีกาไม่ได้เห็นแย้งหรือไม่เห็นด้วย เป็นเพียงข้อสังเกตที่ต้องนำเรียนคณะรัฐมนตรี และจะสามารถนำไปปรับแก้เพิ่มเติมในกฤษฎีกา เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการสร้าง Man-made Destination หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นมาตามนโยบายที่รัฐบาลแถลงไว้ต่อรัฐสภา ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายพิชัยชุนหวชิระ ได้เสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบ มติคณะกรรมการและที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการต่อร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรของกระทรวงการคลัง ซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการกำหนดให้มีกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร เช่น กำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจร และคณะกรรมการบริหาร จัดตั้งสำนักงานกำกับการประกอบสถานบันเทิงครบวงจร และกำกับหลักเกณฑ์การอนุญาตให้ประกอบสถานบันเทิงครบวงจรโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและกำกับดูแล เพื่อให้เกิดธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรที่ได้มาตรฐาน เพื่อรองรับการท่องเที่ยวและส่งเสริมการลงทุนในประเทศ อันจะก่อให้เกิดผลดีต่อสังคมในภาพรวม และเป็นการสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน และยังขอให้นำความเห็นและข้อสังเกตของที่ประชุมที่เน้นให้ความสำคัญกับการกำหนดโครงสร้างของกฎหมายให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของนโยบายรัฐบาล การสร้างความชัดเจนในการกำกับดูแลและการป้องกันผลกระทบเชิงลบด้านสังคม เช่น การกำหนดพื้นที่สถานที่ตั้งให้มีความเหมาะสม การกำหนดผู้รักษาการร่วมตามร่างพระราชบัญญัติ เพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการให้ข้อสังเกตเอาไว้ว่าเรื่องนี้ได้ผ่านทางคณะกรรมการกลั่นกรองของรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและให้ความเห็นมาเป็นจำนวนมากซึ่งขอให้นำไปพิจารณาในการออกพระราชบัญญัติและให้พิจารณาต้นแบบในประเทศต่างๆทั่วโลกที่ทำศูนย์กลางการท่องเที่ยวและ Entertainment Complex ในรูปแบบนี้จนประสบผลสำเร็จทั้งในมิติสังคมและทุกๆด้านที่เกี่ยวข้องมาเป็นข้อศึกษาเพราะเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยที่จะต้องอธิบายให้ประชาชนทราบถึงผลดีที่คณะกรรมการศึกษามาว่ามีผลดีมากกว่า นอกจากนี้นะคะในที่ประชุมก็ยังได้มีการแสดงความเห็นโดยระบุสัดส่วนของคาสิโนมีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหลือจะเป็น Entertainment และศูนย์ท่องเที่ยวและบันเทิงครบวงจรที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากเช่นการจัดการประชุมการจัดนิทรรศการระดับโลกการจัดคอนเสิร์ตหรือสถานที่ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นสวนน้ำสวนสนุกในรูปแบบสมัยใหม่และถือว่าประเทศไทยถึงเวลาที่จะต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้มีแหล่งการพนันทั้งบนดินและใต้ดินทั้งในประเทศและรอบๆประเทศซึ่งโครงการนี้ก็จะเน้นไปที่การสร้างเม็ดเงินจากธุรกิจการท่องเที่ยวให้กับประเทศ จากนั้นค่ะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีการอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรตามที่กระทรวงการคลังเสนอและให้ส่งสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาโดยให้นำความเห็นและข้อสังเกตของคณะกรรมการกลั่นกรองคณะที่ห้ารวมทั้งความเห็นไปประกอบการพิจารณาจากนั้นรัฐบาลจะได้นำเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่หนึ่งเพื่อรับหลักการและวาระที่สองการตั้งแปรบัญญัติและการตั้งกรรมาธิการเพื่อพิจารณารายมาตราและจะเข้าสู่วาระที่สามเพื่อลงมติผ่านพระราชบัญญัติจากนั้นจะได้ส่งต่อไปยังสมาชิกวุฒิสภาเพื่อพิจารณาอีกครั้งนั่นก็คือในส่วนของที่ประชุมนะคะที่มีความเห็นในเรื่องของการร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex ค่ะโดยทางเลขาธิการกฤษฎีกาเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าทางที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังไม่ได้มีความเห็นที่ขัดแย้งหรือว่าเห็นต่างแต่ว่าเป็นเพียงข้อสังเกตที่สามารถจะนำไปปรับแก้ไขเพิ่มเติมในกฤษฎีกาเท่านั้นค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเราก็ยังคงอยู่กันในเรื่องราวของการท่องเที่ยวนะคะซึ่งทางนายกรัฐมนตรีเองค่ะได้มีการสั่งการนะคะให้คณะรัฐมนตรีทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องจะต้องเร่งแก้ไขปัญหาภาพลักษณ์ให้กับนักท่องเที่ยวให้มั่นใจให้ได้นะคะในทุกมิติขณะที่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า แม้ตอนนี้เนี่ยจะลดลงแต่ก็จะต้องเร่งทำให้อากาศดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยทางด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่สองประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ข้อแรกนะคะเป็นโครงการบ้านเพื่อคนไทยค่ะ โดยในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ รองนายกรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งได้รับมอบหมายให้ผลักดันในส่วนของโครงการบ้านเพื่อคนไทย ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะสนับสนุนเรื่องที่อยู่อาศัยให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย และกลุ่มคนที่เพิ่งเริ่มทำงาน หรือ First Jobber ให้มีโอกาสได้ถือครอง มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง จะแถลงการนะคะถึงรายละเอียดอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นี้ ก็ขอให้คณะรัฐมนตรีทุกท่านค่ะ ติดตามรายละเอียดและช่วยกันประชาสัมพันธ์โครงการนี้ และขอเชิญชวนให้เข้าร่วมพิธีการเปิดตัวโครงการนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ ในส่วนของเรื่องที่สองนะคะ จะเป็นการลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดภูเก็ต เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะ ก็ได้ไปตรวจราชการในจังหวัดภูเก็ต แล้วก็พบปัญหาเร่งด่วนของพี่น้องประชาชน จึงได้มีการสั่งการไปเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ขอกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ให้เร่งดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคก็ขอให้ทางกระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้ทำการดูแลแล้วก็จัดหาน้ำประปาให้เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ต้องสามารถที่จะรองรับความต้องการที่จะใช้ในธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตด้วยโดยนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการค่ะว่าในแผนระยะสั้น ก็ขอให้เร่งวางแผนว่าจะขยายอ่างเก็บน้ำและท่อส่งน้ำในจังหวัด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดส่งน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการ ส่วนในระยะยาวนะคะ ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งกระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เร่งศึกษาและเร่งรัดในส่วนของโครงการแนวท่อส่งน้ำจากเขื่อนรัชประภาอ่างเก็บน้ำลำรูใหญ่จากจังหวัดพังงามายังจังหวัดภูเก็ต เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำได้อย่างยั่งยืน เรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นในส่วนของปัญหาด้านการคมนาคมค่ะ ก็ขอให้ทางกระทรวงคมนาคม เร่งการก่อสร้างโครงการต่างๆที่ได้รับความเห็นชอบให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะคะ รวมทั้งจัดทำแผนประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดผลกระทบต่อการจราจร และการสัญจรของพี่น้องประชาชนในช่วงระหว่างการก่อสร้าง ตลอดจนเร่งศึกษาเส้นทางเลี่ยงเมือง รวมถึงระบบขนส่งทางรางและทางน้ำ เช่นโบ๊ทแท็กซี่ ที่จะมาช่วยบรรเทาการจราจรบนท้องถนนรวมทั้งการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับนักท่องเที่ยวทั้งสนามบินภูเก็ต โครงข่ายถนน และระบบขนส่งขนาดใหญ่ในจังหวัดภูเก็ต และจังหวัดใกล้เคียง สาม ค่ะจะเป็นปัญหาในด้านของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ขอให้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมกันวางแผนแล้วก็ให้ความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว โดยจัดให้มีตำรวจท่องเที่ยวที่เพียงพอ เพิ่มมาตรการนะคะในการคัดกรองตรวจตราบริเวณที่มีความเสี่ยง และปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดอื่นๆอย่างจริงจังด้วย สำหรับในส่วนของการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ทั่วประเทศนั้นเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการค่ะ ตามที่ได้สั่งการและก็มอบหมายให้หน่วยงานต่างๆ เร่งรัดในส่วนของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปเมื่อการประชุมคณะรัฐมนตรีอังคารที่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ฝุ่นรุนแรงขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครก็ขอให้ทุกหน่วยงานนะคะเร่งการดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมายให้เกิดผลเร็วที่สุด รวมทั้งชี้แจงมาตรการต่างๆให้กับประชาชนทราบด้วยค่ะ ขณะที่เรื่องที่มีผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาประเทศไทยนั้นนะคะ นายกรัฐมนตรีสั่งการค่ะว่าเรื่องดาราจีนที่หายตัวไปที่ประเทศเมียนมา แม้ว่าจะสามารถติดตามตัวกลับมาได้เร็วแล้ว แต่เหตุการณ์นี้ก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของการท่องเที่ยวชาวจีนจึงขอให้ทางกระทรวงดิจิทัลนะคะติดตามการเผยแพร่ Fake News ในโซเชียลมีเดียและร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาในการแก้ไขปัญหา Fake News รวมทั้งเร่งประชาสัมพันธ์ การประสานงานกับทางการจีนนะคะเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนโดยด่วนด้วยค่ะก็คือในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะจะต้องสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทยให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาติดตามกันในเรื่องของการลงทุนกันบ้างดีกว่า เขาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ประเทศไทยเนื้อหอมนะคะ นักลงทุนก็มีการแห่ลงทุนกันเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยทางด้านนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเปิดเผย รัฐบาลค่ะได้รับรายงานจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ว่าแนวโน้มการลงทุนในประเทศไทยนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังมีทิศทางที่สดใส โดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีการตั้งเป้าเพิ่มการลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่คาดการณ์ว่าจะสามารถดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนมากกว่า แปดแสนล้านบาทนะคะ โดยคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ เนี่ยก็พบว่าวันนี้ธุรกิจในภาคอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์มีการขอรับการส่งเสริมการลงทุนในช่วงเดือนสิงหาคมถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นจำนวนมาก เช่น พี ซี บี นะคะ Cloud Data Center อีกทั้งยังสนใจในเรื่องของการลงทุนที่ประเทศไทย ซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพมาก และมีความพร้อมในด้านของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ห้าจี เป็น World Class Data Center แล้วก็ Cloud Service มีระบบสาธารณูปโภคและโลจิสติกที่ทันสมัย เป็นที่ตั้งฐานการผลิตอิเล็กทรอนิกส์ของบริษัทระดับโลก และเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคด้วยนะคะ นอกจากนี้ประเทศไทยยังเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง มีความพร้อมในด้านของการค้ากับต่างประเทศ จากการยกระดับการค้าเสรี และกรอบความร่วมมือต่างๆ และมีสิทธิประโยชน์สำหรับการลงทุนที่น่าสนใจค่ะ เช่นภาษีและมาตรการทางการเงิน หรือ Financial นะคะ ที่เอื้อประโยชน์สำหรับนักลงทุน และครอบคลุมในทุกกระบวนการผลิตของอุตสาหกรรมโดยที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลยังมีการส่งเสริมการผลิตบุคลากรในสาขา สเต็ม เพิ่มขึ้น แล้วก็คาดการณ์นะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีบุคลากรเพิ่มในสาขาวิศวกรรมและวิทยาศาสตร์มากกว่า สามแสน คนค่ะ ทั้งนี้นะคะ รัฐบาลก็ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนผ่านสีเขียวหรือ Green Transition ในส่วนของการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยทาง บี โอ ไอ เองค่ะ ก็เน้นส่งเสริมการผลิตพลังงานสะอาดทุกรูปแบบ ซึ่ง สาม ปีที่ผ่านมาก็มีการขอรับการส่งเสริมเป็นเงินลงทุนรวมกว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท และเพียงแค่ เก้า เดือนแรกนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีเงินลงทุนรวมกันมากกว่า แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามจุดเจ็ด เท่าจากข้อมูลทิศทางของการลงทุนดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมและก็โอกาสของประเทศค่ะ สำหรับการลงทุนเพิ่มของนักธุรกิจที่ลงทุนอยู่เดิม และการลงทุนใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ โดยรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้มุ่งเน้นการดำเนินนโยบาย เพิ่มการลงทุนในประเทศ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ลงทุน เพื่อสร้างประโยชน์และโอกาสให้กับประชาชนไทยควบคู่กับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ